ไกลเติบอยู่เด้อ ไกลเติบ
จะหัก 100% นะครับ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อุ๋งอิ๋งของเฮานี่ล่ะนะพี่น้องเนาะ มาเริ่มต้นว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของการทัวร์กรุงเทพฯนะคะ จะทัวร์อยู่ 3 มื้อติดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดอีกแล้วพี่น้อง อายะคือเก่า บอกเลยว่าเต็มสนามนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็ได้โพสต์ความเป็นตาฮักของลูกสาวลงมา แล้วก็บอกว่านี่คือแก้วตาดวงใจของอีพ่อ รวมสามคนเลยพี่น้อง นั่นหมายความว่าน้องลำเพลินลำแพนก็มานำ น้องลำเพลินก็คือปิดเทอมเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ โอ้ย บอกเลยว่าขึ้นไปเป็นแดนเซอร์ให้พี่สาว ให้น้อง ให้พี่อุ๋งอิ๋งเพิ่น บอกเลยว่าสุดยอด แต่งชุดเพชรพร้อมพี่น้อง น้องลำแพนพร้อม น้องลำแพนก็โอ้ย เอาการอีหลีได้น้อยๆนั่นบ่เว้าจักเทื่อ แต่ว่าว่างลงนี่แม่นนำโลดว่าถ้าไป สุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะ สำหรับคืนนี้ อายะคือเก่าเนาะ ไอ้เพ็ญก็สิลงภาพให้เบิ่ง และที่สำคัญก็คือ เมื่อมีทำการแสดงแล้ว บอกเลยว่าสุดสุด สุดสุด เรื่องราวของการคอยส่งอีหล่ากลับบ้านพี่น้อง การแสดงหน้าเวทีก็บอกว่าเลิศเลอ perfect ครบองค์ประกอบเบิดซุแนว FC นี่บอกเลยว่าแน่นเอียดหน้าเวที จักสิเอามาลัย จักสิเอาทิปมือ บอกเลยว่านับบ่ถ้วน ทุกอย่างที่มามอบให้อีหล่า และที่สำคัญบรรยากาศตอนขากลับนี่แล้ว บาดนี้พี่น้อง บอกว่างานเลิกประมาณ 6 ทุ่ม 6 ทุ่มครึ่งว่าซั่น งานเลิก แต่ว่าประมาณชั่วโมงแล้ว ตี 1 ครึ่ง ตี 1 ค่อนไปแล้ว ก็ยังคงคอยส่งอีหล่าบ่ทันแล้ว เช่น มารอกันถ่ายรูปพี่น้อง เพราะว่าหยัง อยู่หน้าเวทีก็ถ่ายได้บ่กี่คนเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าน้อยสิเซลฟี่อยู่ว่ามันหน้างานนี่ หน้าเวทีนี่อยู่ตลอดทุกมุม เป็นเรื่องราวของการออกแสดงของอีหล่าแทบทุกเวที ก็สิเทิงฮ้องเทิงเซลฟี่ สารพัด ไหว้แล้วรับ รับแล้วไหว้ นั่นคืออีหล่าน้อยเฮ็ดแบบนั้นเป็นประจำ เอาว่าร้องเพลงไป ถ่ายเซลฟี่ไปนี่พี่น้อง บอกเลยว่าแยกแยะสมาธินี่ต้องดีเด้ แม่นบ่พี่น้อง นั่นคือส่วนหนึ่งของการได้ถ่ายรูปกับ FC นั่นคือส่วนหนึ่งที่ FC รอคอย รอคอยไปถ่ายรูป แอดเพ็ญไป แอดเพ็ญก็ไปเดโทรศัพท์คือกันพี่น้อง เพื่อให้อีหล่าน้อยได้ถ่าย ถ่ายลงมาจากเวทีนั่น หน้าของเจ้าของว่าแม่นมีทอมดพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยไปถ่าตอนสิเมือซะตัวบาดนี่ ไปถ่าส่งขึ้นรถพู้นแหล้ว มันค่อยสิได้ถ่ายว่าซั่น เพิ่นก็รวมตัวกันไปซะแล้วบาดนี้พี่น้อง โอ้ย ชั่วโมงกว่าก็บ่แล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่าอีหล่าน้อยได้เลทเวลาออกไปอีก โซว่าสิได้ขึ้นรถ นั่นหมายความว่าบ่ได้ยืนอยู่ไกลเด้พี่น้อง อยู่ข้างประตูนั่นล่ะ บ่ได้ขึ้นจักเทื่อรถนั่นน่ะ แน่นคักแน่นแน่ก็คือคอยถ่าถ่ายรูป นั่นหมายความว่าคอยส่งอีหล่ากลับบ้าน นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่บอกเลยว่าสุดๆ ของความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ซึ่งน้องบอกกับ เอาว่ามาย้อนเบิ่งแล้วว่ามาถึงตรงนี้ได้จั่งใด เอาจั่งซั้นดีกว่า นี่ความฮักความแพงของพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องราวที่คาดบ่ถึง และที่สำคัญมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง นี่มันคืออยู่กรุงเทพฯ เด้พี่น้อง กทม. มื้อคืนนี้แสดงอยู่ไส หมอชิต 2 แม่นบ่คะ ก็เป็นเรื่องราวของการ FC นี่บอกเลยว่าเกาะติด เวียนกันถ่ายรูป เปิดกล้องไว้สู่ผู้สู่คนเลยเด้อ ได้ประกาศไว้ประมาณนั้น เดี๋ยวมันจะช้า ให้ได้ถ่ายสู่ผู้สู่คน สุดยอดอีหลีพี่น้อง บอกเลยว่า อีหยังเกินต้านแล้วพี่น้อง สำหรับตรงนี้เนาะ สำหรับศูนย์หน้าของบอสโจ <laughs> อีหล่าน้อยคือดาวซัลโว เพลงใดออกมาก็ขอให้ติดหนึ่งมาแรงทุกเพลงนะคะ ได้มีการบอสโจได้ประกาศไว้แล้วว่าอีหล่าสิมีเพลงออกมาอีกสามเพลงติดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ค่อยติดตามกันนะคะ เอา ท้ายที่สุดนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดเพ็ญคือเก่านะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอความกรุณานะคะ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์ก็ขอความกรุณากดให้แอดเพ็ญได้ แล้วก็สิได้เป็นเรื่องราวของการให้กำลังใจกับแอดเพ็ญนี่ล่ะเนาะ สิได้นำข่าวสาร ดีๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกาะติดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น ต้องช่องนี้เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพนเองก็คือตามติดชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บอกเลยว่า แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากพี่น้องนะคะ อย่าลืม เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าอยากจะเห็นอีหล่าน้อย แบบเฮาไปเกาะติดหน้าเวทีคือหมู่เพิ่นบ่ได้นะคะ เฮาอยู่ไกลเนาะ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนได้เข้ากลุ่มปิด ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ 1 วัน 99 บาท ยังเหลืออีก 2 มื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามให้แอดเพนแล้วก็ขอฝากให้กดแชร์ให้นำนะคะ ถ้ากดแชร์ก็คือ พิมพ์ง่ายๆค่ะพี่น้อง แอดเพนจะขึ้นไว้ให้นะคะ เพชรแสงตะวัน พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABG ก็สิห้อยท้ายมาโลดดอกเนาะ ก็ให้กดเอาปั๊บโลดเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังซั่นละ หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีความสุขความเจริญเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ สุดท้ายก็คือสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
กดติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ย ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ